เดือนตุลาคมนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดจะเป็นอย่างไรบ้างมาลองฟังกันดูค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เนเน่พยากรณ์ channal นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2568 ค่ะ ในด้านของการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ การที่ดาวพฤหัสบดีย้ายรอบนี้นะคะ ย้ายเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมนะคะ และจะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ 23 ธันวาคมค่ะ ส่งผลดีสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนมากๆเลยค่ะ เนื่องจากดาวพฤหัสดวงนี้มาจากเรือนกัมมะและเรือนปัตตนินะคะ โคจรได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดนะคะคำว่ามหาอุดหมายถึงมากมายค่ะ และคำว่ามากมายนี้นะคะ หรือว่าตำแหน่งดาวมหาอุดเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ส่งผลให้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะรับทรัพย์รัวๆเลยค่ะ ท่านมีเกณฑ์ของการได้เงินก้อนเข้ามานะคะ มีโอกาสของการได้เงินก้อนเข้ามาอันเนื่องมาจากหนึ่งจากงานที่ท่านทำอยู่ เช่น เงินโบนัส เงินตกเบิก เงินค่าคอมมิชชั่นต่างๆ หรือเงินพิเศษเกี่ยวข้องกับงานค่ะ 2 มีเกณฑ์ได้เงินไปจากคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนค่ะ เป็นช่วงที่คู่ครองสามารถเปย์ให้ท่านได้ถึงใจเลยค่ะ ต่อมาในด้านของการงานนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของท่านนะคะ คือดาวพระพฤหัสบดีค่ะ ซึ่งดาวพระพฤหัสบดีดวงนี้นะคะ โคจรย้ายมาได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดในเรือนการเงินเนาะ การที่ดาวการงานได้ตำแหน่งมหาอุดในเรือนการเงินเขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่งานจะค่อนข้างเยอะค่ะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ มีงานให้บริหารจัดการมากมายนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานในลักษณะเกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือธุรกรรมที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ในเรื่องการเงิน การบัญชีนะคะ จะค่อนข้างมี หนักนิดนึงค่ะในการที่จะต้องเคลียร์งานต่างๆ หรือสะสางงานต่างๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าเหนื่อยกันเลยค่ะ ต่อมาในด้านของคู่ครองคนรักนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนจริงๆถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่โชคดีนะ เป็นเอาง่ายๆเป็นลัคนาราศีที่ถือว่า ดวงดีต้นๆเลยค่ะเนาะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสดวงนี้นะคะ นอกจากจะเป็นดาวการงานของท่านแล้ว ยังเป็นดาวคู่ครองคนรักของท่านด้วยนะคะ และดาวคู่ครองคนรักที่ลอยเข้าสู่เรือนการเงินนะคะ ส่งผลให้ท่านใดที่มีคู่นะคะ จะเป็นช่วงจังหวะที่คู่ครองจะเป็นเหมือนสายเปย์ค่ะ เป็น ATM เคลื่อนที่หรือเป็น ATM ที่ดีให้กับท่านได้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ท่านจะสามารถขอเงินจากคู่ได้รัวๆเลยค่ะ คู่ครอง support เต็มที่ค่ะ ส่วนสำหรับท่านที่โสดนะคะ ท่านมีเกณฑ์ของการเจอคน สายเปย์นะคะ เข้ามาชอบพอ หรือเข้ามาขายขนมจีบนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนในส่วนของดาวพฤหัสดวงเดียวนะคะ ส่งผลดีกับท่านทั้งในเรื่องของการเงิน การงานและความรักเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของดาวอาทิตย์ที่ย้ายกันนะคะ ดาวอาทิตย์ที่จะย้ายวันที่ 18 ตุลาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดวงนี้นะคะ จะย้ายไปสู่ราศีตุลซึ่งเป็นเรือนปุตตะของท่านนะคะ จะส่งผลดีสำหรับท่านที่ทำงานในลักษณะเกี่ยวข้องกับเด็ก หรือเกี่ยวข้องกับสัตว์หรือท่านที่ทำงานในลักษณะของงานขายค่ะ อาจจะมีเกณฑ์ของการได้เจอ connection เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมค่ะ ต่อมาในส่วนของดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ในดวงชะตาของท่านนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะค่ะ ซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์หรือว่างานเสริมนะคะ ซึ่งดาวศุกร์ดวงนี้นะคะ ในช่วงของก่อน 11 ตุลาคมค่ะ อยู่ในเรือนสหัชชะ หมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์ของการที่ถ้าท่านใดที่มีการทำงานโปรเจกต์อยู่ หรือในลักษณะของงานที่เป็น job หรือว่างานเสริมโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับงานขายนะคะ ท่านมีเกณฑ์ของการได้เจอ connection ใหม่ๆ ได้เจอ connection ที่ดีที่ส่งเสริมในด้านของงานเสริมของท่านได้ค่ะ แต่ว่าพอหลังจากวันที่ 11 ตุลาคมไปนะคะ ดาวศุกร์ดวงนี้นะคะ จะย้ายมาได้ตำแหน่งที่เรียกว่านิจค่ะ หมายถึงว่าการที่ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งนิจเนาะ มันจะเป็นภาวะในลักษณะท่านใดที่ทำงานในลักษณะของงานขายนะคะ จะเป็นในลักษณะที่ว่าการเจรจาบางอย่างจะมีโอกาสของการที่ล่าช้าสักนิดนึงค่ะ หรือมีเกณฑ์ของการที่ ขายได้แบบว่ายังไม่ตรงตามที่เราต้องการ หรือว่ามันมีเกณฑ์ของการล่าช้าเกิดขึ้นค่ะ แต่ยังเป็นช่วงจังหวะที่ว่าท่านมีเกณฑ์ของการได้เงินมาจากส่วนอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ เช่นจากคู่เป็นต้นนั่นเองค่ะ